บางคนนะครับบอกว่าไปดูใน YouTube ราคาเป็นแสนนะครับผมราคาเป็นแสนจะมาขายให้ผมมา50,000บ้าง100,000บ้างเนี่ยครับผลิตเป็นล้านอ่ะผลิตเป็นล้านนะครับเป็นล้านเหรียญเลยนะครับช่องผมพูดแบบตรงไปตรงมานะครับผมมีราคาหลักแสนก็คือหลักแสนหลักล้านก็คือหลักล้านหลักสิบก็คือหลักสิบตรงไปตรงมานะครับบังยี Channel สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทแปลกๆอ่ะคำว่าแปลกๆคืออะไร คือเป็นเหรียญที่เราไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็มีเจอบ้างนะครับที่มันแปลกกว่าเหรียญที่เราซื้อขายกันทั่วไปอ่ะเอาง่ายๆคือพูดแบบตรงไปตรงมาแบบให้เข้าใจง่ายๆคือมันแปลกกว่าเหรียญที่เรา เหรียญทั่วไป10 บาททั่วไปนะครับผมซึ่ง บางคนอาจจะแบบอยากจะรู้ข้อมูลว่ามันมีราคาหรือเปล่านะซึ่งคลิปนี้นะครับผมไม่อ้อมค้อม ไม่สร้างกระแสแล้วก็ พูดตรงไปตรงมานะครับผมซึ่งบางคนอาจจะแบบไม่ชอบก็ อันนี้ผมต้องขออภัยนะครับคือผมอยากจะบอกว่าช่องผมเนี่ย เป็นช่องที่พูดแบบตรงไปตรงมานะครับผม ดังนั้นบางคนอาจจะดูคลิปผมแล้วอาจจะผิดหวังก็ได้นะครับเพราะว่า ช่องผมเนี่ยจะไม่มีแบบหลักแสนตลอดหรือว่าหลักล้านหลักหมื่นแล้ว ผมจะพูดทุกอย่างที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับหลักสิบก็คือหลักสิบนะหลักร้อยก็คือหลักร้อยหลักแสนก็คือหลักแสนนะครับผมซึ่งวันนี้เรามา ในพูดถึงในเรื่องของเหรียญแบบนี้นะครับผมซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะบอกที่มาที่ไปคือเหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับเหรียญนี้คือเหรียญวาระที่ระลึก นะครับเป็นเหรียญวาระที่ระลึกที่ใช้หมุนเวียน อะไรคือคำว่าใช้หมุนเวียนก็คือผลิตมาเป็นที่ระลึกนะเนื่องในวาระต่างๆนะครับผมแต่ละปีก็จะมีวาระแล้วก็ผลิตเหรียญออกมานะครับผม แล้วก็ ทั้งหมดมีแบบเนี้ยที่ไม่ซ้ำกันอ่ะแบบนี้มีทั้งหมด61 แบบนะครับ61 แบบซึ่ง นะฮะ มันจะมีบางรุ่นเท่านั้นที่มีราคา นะครับแต่พูดตรงเลยพูดแบบตรงๆเลยครับว่าถึงมันจะมีราคามันก็แค่หลักร้อยอันนี้ผมสำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลจริงๆนะครับว่าเหรียญเหล่านี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมซึ่ง บอกตรงนี้เลยว่าหลักล้านหลักแสนหลักไม่มีฮะรุ่นนี้คือไม่มีพูดแบบตรงไปตรงมานะครับผมคือหลักร้อยเท่านั้นแต่มันจะมีเฉพาะบางรุ่นนะฮะซึ่งบางรุ่นเนี่ยราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะครับผมเหมือนรุ่นนี้นะครับผม15 บาทอ่ะพูดแบบ ไม่สร้างกระแสไม่อ้อมค้อมนะเพราะว่ามันหาง่ายนะครับผลิตมาเป็นล้านเหรียญล้านล้านเหรียญนะไม่รู้ว่ากี่สิบล้านเหรียญนะครับผมดังนั้นมัน มันหาง่ายนะครับผมหาง่ายซึ่งราคาก็20 บาท 30 บาทนะครับผมประมาณนั้นนะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะจะเขียนคำว่า Apex อยู่เนี่ยราคาหลักร้อยนะครับแค่นี้นะครับผมหลักร้อยก็คือ 200-300 เท่านั้นนะครับนะหลักพันไม่มีนะครับรุ่นนี้ไม่มีหลักพันนะอย่าว่าแต่หลักหมื่นเลยหลักพันไม่มีนะครับผมซึ่ง นะพูดแบบตรงไปตรงมานะครับมันจะมีบางรุ่นเท่านั้นนะที่มีราคาหลักร้อยซึ่งใน61แบบเนี่ยมีไม่เกิน5เหรียญ5รุ่นหรือว่าไม่เกิน10รุ่น เอาไม่ว่าแบบชัดๆเลยคือไม่เกิน10รุ่นอะที่มีราคาหลักร้อยที่เหลือคือ10 บาท20 15 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้พูดสำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลแบบข้อมูลจริงๆอ่ะแต่สำหรับคนที่แบบ ดูแล้วผิดหวังเนี่ยผมต้องขออภัยนะผมพูดแบบตรงไปตรงมาบางคนอาจจะคิดว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยที่อื่นรับเป็นแสนอ่ะมาซื้อจากผมนะผมให้ เหรียญเนี่ยผมให้40 บาท40 บาทพอแพงแล้วนะ หรือว่าถ้าไม่กล้าต่อเหลือ30อ่ะผมก็ขาย <laughs> นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีราคานะครับผมดังนั้นใครที่แบบอยากจะได้แบบข้อมูลจริงๆแบบตรงไปตรงมานะครับแนะนำช่องผมเลยนะครับผมไม่ได้หมายความว่าช่องอื่นพูดไม่จริงนะฮะแต่ว่าผมแบบ พูดถึงช่องผมนะแบบไม่ปั่นกระแสคือมันในโซเชียลมันมีบ้างที่ครับที่เอาไว้แบบอยากได้ยอดไลค์อะไรแบบนั้นนะฮะแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะแต่ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลจริงๆก็คือช่องผมนะฮะนะ ก็มีแบบแต่ช่องผมก็มีบ้างนะที่บอกราคาหลักแสนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็พูดตามความเป็นจริงนะครับผมเหมือนเหรียญนี้นะครับผมเต็มที่ผมให้ไม่เกิน300 400เหมือนเหรียญนี้นะฮะ ก็ 300-400 นะฮะ แต่ก็250ก็มีเห็นเขาขายกันนะครับผมแล้วแต่สภาพด้วยนะแต่แบบนี้ก็ 30-40 บาทพูดแบบตรงไปตรงมานะครับผมไม่อ้อมค้อมนะใครที่ชอบก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ